สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสินค้าตัวใหม่ของเรามาแนะนำกันอีกแล้วครับ นี่เลยครับจะเป็นหลอด LED MR สิบหก ขนาด เจ็ด วัตต์ครับ จะเป็นแสง cool white ครับ สี่พัน เค เห็นหลอดเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่ค่าสว่างเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ลูเมนเลยครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูด้านในกันนะครับ ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็จะเป็นหน้าตาของหลอด MR สิบหก นะครับ ทางด้านข้างจะเป็นแบบนี้ครับ จะใช้เป็นขั้ว จี ยู ห้าจุดสาม นะครับ จะไม่ใช่ขั้วปกติขั้วปกติเนี่ยจะเป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ สังเกตดูครับจะเป็นคล้ายๆหนวดกุ้งสองหนวดแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับหลอดเล็กๆเลยแต่ว่าค่าสว่างเนี่ยเยอะมาก หกร้อยห้าสิบ ลูเมนครับ แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยหลอดแบบนี้สามารถติดตั้งได้ที่ไหนบ้างเพราะว่าปกติโคมทั่วไปของเราเนี่ยก็ใช้ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ถูกไหมครับหลอดเนี่ยครับสามารถติดตั้งในรางได้ครับผมจะใช้เป็นราง track light ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับจะเป็นตัว track light นะครับเอาไว้ติดตั้งกับรางแล้วขั้วเนี้ยก็สามารถเสียบลงไปใน track light ได้เลยครับจะใช้เป็นขั้ว จี ยู ห้าจุดสาม ครับนี่ครับตรงหัวที่เสียบจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจะเป็นสองจุดแล้วก็เอาหนวดกุ้งนะครับเสียบลงไปได้เลย ปึ๊บแบบนี้ครับเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วติดตั้งง่ายๆครับแล้วก็จับยัดเข้าไปใน track light ของเราจัดทรงจัดสายให้มันเรียบร้อยอะไรแบบนี้ฮะแล้วช่วงนี้ของประเทศไทยนะครับอากาศร้อนมากหลอดที่แบบประหยัดพลังงานได้เยอะเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากครับเพราะว่าหลอดเนี่ยครับสามารถประหยัดพลังงานได้อยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับอายุการใช้งานของเขาเนี่ยก็ยาวนานมากครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมง แล้วหลอดนี้นะครับจะเป็นหลอดที่เอาไว้โฟกัสแสงเฉพาะจุดนะครับจะกระจายแสงที่ สามสิบ องศายกตัวอย่างการใช้งานง่ายๆนะครับก็สำหรับติดตั้งในตู้โชว์นะครับผมเพื่อโฟกัสสินค้าเฉพาะจุด หรือโฟกัสของที่เราต้องการจะโชว์เฉพาะจุดนะครับติดตั้งในตู้เก็บของเล่นตู้ขายแบบพวกเพชรพลอยตู้ขายนาฬิกานาฬิกาอย่างเงี้ยก็สามารถติดตั้งได้ครับหรือแม้กระทั่งเราจะติดตั้งในร้านค้าก็ได้ครับที่ขายแบบพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยที่เราต้องการแบบจัดไฟสวยๆหน่อยโฟกัสมาที่เสื้อผ้าอย่างเดียวเสื้อผ้าจะเด่นๆคือเราไม่ต้องการติดให้มันสว่างแบบทั้งร้านเลยเราก็ต้องการแบบโฟกัสเฉพาะจุดเลยอะไรเงี้ยหลอดนี้ก็เหมาะสมมากครับหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ครับเขาก็นิยมลงไปตกแต่งในบ้านไงครับบ้านที่เป็นบ้านสมัยใหม่บ้าน modern อย่างเงี้ยครับนำไปตกแต่งในห้องนอนห้องทำงานห้องรับแขกห้องครัวก็สามารถติดได้ครับเพราะว่ามันติดตั้งคู่กับราง track light ใช่ไหมครับก็จะเป็น track light เรียงยาวสวยๆปุ๊บแล้วเนี้ยไฟก็จะโฟกัสลงมาครับช่วยเพิ่มมิติให้กับบ้านของเราครับเพราะถ้าเกิดเราติดแต่แบบโคมเพดานอย่างเดียวเนี่ยไฟมันก็จะแบบออกมาด้านเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราติดแบบนี้มันจะช่วยเพิ่มมิติครับอย่างเช่นเราจะส่องไปมุมไหนเราจะส่องไปจุดไหนอยากจะโฟกัสจุดไหนครับมันจะช่วยเพิ่มมิติให้บ้านแล้วก็ให้ห้องของเรามีมิติมากยิ่งขึ้นครับและสุดท้ายนะครับหลอดตัวนี้ของเราเรารับกระแสไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับก็คือสามารถใช้กับไฟบ้านทั่วไปปกติได้เลยครับประมาณนี้ครับสำหรับสินค้าตัวใหม่ของเราเล็กจิ๋วแต่แจ๋วครับหลอด LED MR สิบหก ขนาด เจ็ด วัตต์แสงสีขาวนวลหรือสี cool white นั่นเองครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ